สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมือง ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นกล่าวหาทีมประกันสังคมก้าวหน้า ที่มีความเชื่อมโยงกับพรรคประชาชน มีพฤติกรรมพูดความจริงไม่หมดเพื่อหาเสียง นายชูวิทย์มองว่าพรรคใช้เทคนิคนางฟ้าจำแลง คือพูดเฉพาะส่วนที่ดูดีเพื่อดึงคะแนนเสียง เอาดีเข้าตัว แต่ปกปิดการกระทำในบอร์ดที่ส่งผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าของประชาชน และตั้งคำถามถึงความจริงใจในการแก้ปัญหาแรงงาน เจ้าตัวระบุข้อความ ประกันสังคมนางฟ้าจำแลงใครโกหกผู้ประกันตน ตามนโยบายประกันสังคมก้าวหน้าทีมของพรรคประชาชนที่มีระบุในข้อ 14 ว่าปรับเงื่อนไขการรับบำนาญบำเหน็จของแรงงานข้ามชาติเข้ากับสภาพการทำงาน รวมทั้งปรับเงื่อนไขให้แรงงานข้ามชาติมีสิทธิเลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคม ถึงขนาดจะให้แรงงานข้ามชาติลาวพม่าเขมรเข้ามานั่งในบอร์ดประกันสังคมโดยอ้างว่าต่างด้าวทำงานจ่ายเงินประกันสังคมเหมือนกัน ถ้าจะเอากันถึงขนาดนั้นก็ควรให้ไอซ์ปราศัยให้คนฟังทราบด้วยว่าคนต่างด้าวจ่ายเงินทุก 750 บาทเท่ากับคนไทยก็ต้องมีสิทธิ์นั่งในบอร์ดประกันสังคมใช่ไหมคุณพี่ แต่เมื่อถามเรื่องนี้เข้าจริงๆกลับปัดไปกันพลวันว่า ไม่มีไม่เคยพูดทั้งที่ปรากฏชัดเป็นนโยบายข้อ 14 ชัดเจนพรรคส้มมักไม่รับผิดแต่รับชอบอย่างเดียวส่วนเรื่องขึ้นเบี้ยประกันจาก 750 เป็น 875 บาทนี่เป็นเอกสารรายงานการประชุมที่แสดงให้เห็นว่าบอร์ดประกันสังคมมีทีมประกันสังคมก้าวหน้าของพรรคส้มอยู่ในบอร์ดฝังตัวผู้แทนประกันตนถึง 6 คนจาก 7 คน คือรองศาสตราจารย์ดร.ศัสรัมธรรมบุตรดีนางสาวนรัฐพรไกรฤกษ์ นายธนพงษ์เชื้อเมืองพาน นายสุวพงษ์สุขทวีนายชลิตรัฐปานะ นางลักษมีสุวรรณภักดี และทั้งหมดลงมติเห็นชอบให้ขึ้นเบี้ยประกัน ไอซ์นำเรื่องนี้มาหาเสียงกับผู้ประกันตนจำนวน 20 กว่าล้านคนเสียงแจ๋วว่าคุณพี่เสียเงินทุก 750 บาทต่อเดือนให้ประกันสังคมเงินนี้เอาไปกินอาหารมื้อดีๆได้แล้วนี่จะขึ้นอีก125 บาทเป็น875 บาทต่อเดือน ไอซ์พูดความจริงแค่ในส่วนที่คนถูกหักเงินประกันสังคมอยากได้ยินได้ฟังเท่านั้นส่วนความจริงที่เหลือคือบอร์ดนี้ที่เป็นคนของพรรคส้ม 6 คนลงมติเห็นชอบกลับไม่พูดถึง บรรดาคนฟังคิดว่าไอซ์เป็นนางฟ้าเสียงแจ๋วมาโปรดหากจะบอกให้ผู้ประกันตน 20 กว่าล้านคนฟังข้อเท็จจริงต้องเพิ่มด้วยว่าคุณพี่จ่ายมา 750 บาทต่อเดือนแต่เดี๋ยวคุณพี่ต้องจ่ายเพิ่มอีกเป็น 875 บาทต่อเดือนเพราะพรรคส้มของเราเอง แล้วดูว่าผู้ประกันตนที่นั่งฟังจะเห็นดีเห็นงามด้วยไหม ความจริงที่ชัดแจ้งนี้เป็นฝีมือของทีมประกันสังคมก้าวหน้าของพรรคส้มที่ลงมติขึ้นเงินอีก125 บาทแต่พรรคส้มกลับเอามาโจมตีเพื่อคะแนนเสียงของตัวเอง ผู้ประกันตนหรือคนที่ไปฟัง อ้าปากตาลอยมองเห็นอนาคตหรือยังใครพูดความจริงแค่ครึ่งเดียวมีโอกาสเป็นรัฐบาลไปนั่งกระทรวงแรงงานแก้ปัญหาประกันสังคมก็ไม่ยอมเป็นแต่เที่ยวคร่ำครวญว่าเขาไม่ให้เราเป็นเพราะกลัวอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงแต่เบื้องหลังกลับปั่นกระแสเอาดีเข้าตัวเพื่อหาคะแนนเสียงทำตัวเป็นนางฟ้าจำแลงที่มาเล่านิทานดีๆให้ฟังก่อนนอนก่อนที่ตื่นมาพบความจริงที่ว่าเราแค่ฝันไป